ไม่ได้ record ไม่ได้กดถ่าย
โอ๊ย
โอ้ย ตั้งกล้องตั้ง <laughs> เขียนคิ้วจะเสร็จ ลืมกดถ่าย
กูเหนื่อยนะ ตั้งนาน
เออจนเขียนคิ้วเสร็จ ก็ไปแต่งหน้าแล้ว
อะไรวะ
มันชอบเป็นอย่างนี้แหละ
ตั้งกล้องตั้งนานลืมกดถ่าย พี่อาจู
เขียนคิ้วจนวันแล้ว
โอ๊ย แล้วตั้งอย่างเงี้ยเลยนะตั้งอย่างเงี้ยเออมันเห็นปะวะมันเห็นปะวะกูดูไม่ได้กดถ่าย
เฮ้ยเหนื่อยเนาะไปไปแล้วไปแล้ว
โทษเนาะ วันเนี้ย
เดี๋ยวมาใหม่
ไม่ไหวเลย เอาชมพูบานเย็นเนาะ
ไหนในสีนั้นเอามาดูสิ เอาสีนั้นมาดูสิพี่จะเอาไปเฟี้ยงทิ้ง
สีไหนชมพู
สีชมพูเออสีชมพูเนี่ย ไม่ได้ ไหนไหน
สวย
ลองมันสวยแต่ว่ามันไม่เข้ากับหนูเนี่ยมันเป็นแบบหมอลำโบราณยานคนว่าไม่ทันสมัยนะมันไม่ได้
เอาสวยจะตาย
เก็บไปเลย <laughs> เนี่ยสีตอนนี้โอเค
เฮ้ยสีไม่สวย
มันโอเคหนูเห็นสีนี้ไหมนี่เนี่ยพี่อยากให้หนูทาสีนี้ไป
นะ
เนี่ยปากพี่ฮอดดี้เห็นไหมสีแดงกำมะหยี่อ่ะ
ไม่มีอ่ะ
มันจะเข้ากับชุดเลย สีนูดก็ได้
<laughs>
สีนี้ก็สวยสีนี้ดีกว่าสีนี้
ก็จะบอกสีนี้มันอ่อนไปไฟมันขึ้นไปแล้วมันไม่สวย
สีนูดดีกว่าสีนี้ ตรงนี้ทาได้แต่เราก็ทาสีแดงข้างใน เราก็ทาสีข้างในให้มันเป็นละเลื่อ
เอาชุดไปให้พี่หิวข้าวจัง
มันจะได้เป็นสอง layer เนี่ยหาซื้อสีนี้นะหนูพี่ไม่เคยเห็นหนูทาสีนี้เลย เนี่ยที่ปากพี่ฮอดดี้นะเป็นสีแดงกำมะหยี่สีแดงแบบเข้มเลยมันจะน่าจะเข้ากับชุดสีแดงที่เต้นไอ้ร้องเปิดใจสาวแต่ เราต้องนัดกันด้วยนะกับเอมมี่นะวันไหนวันไหนจะแต่งน่ารักวันไหนจะแต่งดุน่ะ
มีสีสดไหม
เอออันนี้สวย เนี่ยอย่างเงี้ยก็สวยถ้ามีสีสดมันสวย อืม สีนี้ก็ได้นะ พี่บอกให้เขียนขนคิ้วด้วยหนูเขียนไหมน่ะ
เขียนไม่เป็น
เป็น ทำไมจะไม่เป็นล่ะ
หนูเขียนไม่เป็นไง
เอาดินสอเขียนคิ้วมาสิ ไปได้เสื้อองค์อิงมาจากไหนเนี่ย
พี่เบียร์เอาให้
สีนี้สีอะไรสีส้มอิดเหรอ ได้อันนี้ก็ได้
แล้วออก
ไม่สีนี้สวยแล้วเอาสีแดงเมื่อกี้ใส่น่ะนิดนึงแล้วก็เม้มให้มันเป็นข้างในก็สวยเออ
ไปเต้นอิเล็กโทนนะ
หนูใส่สีแดงแดงเลยอ่ะสวยนะเป็นแบบแดงเลยแล้วก็ เป็นสีสว่างอย่างสีเขียวอย่างเงี้ยหนูก็ใส่สวยแต่พี่ว่าหนูใส่สีชมพูไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ทาปากสีชมพูเนี่ยอย่างเงี้ย มันทำให้หน้าสว่างจริงๆทำหน้าดีๆสิจะถ่ายปก ทำหน้าให้มันสวยๆ เออ <laughs> เกลียดอ่ะ
อะไรนะเมื่อกี้
ไม่มีอะไร ไปเอาดินสอเขียนคิ้วมา
ไม่มี
เอ้าแล้วใช้อะไรเขียนคิ้ว
ยืมของเขามา
อ้าว แล้วมันหายไปไหน
โฟก ขอเขียนคิ้วแหน่
ซื้อมาแจกเลยแล้วจะซื้อมาขายเลย แท่งละ10 บาท
เฮ้ยมดขึ้นหน้าแสดงว่าหน้าเราหวาน <laughs> เอาไปไหนแล้ว เอา ไปไหนแล้ว
อย่าบอกนะว่าแท่งนี้ใส่ใช้กันสามคน <laughs> แท่งเนี้ย
สองคน
ดินสอเขียนเอาเหรอ
ไม่เกี่ยว แต่มันไม่มีมีดอันเนี้ย
มันต้องใช้สีดำอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาของพี่ก่อน พี่มีหลายแท่งอยู่แป๊บนึง เขาก็เบิ่นเช็ดบีจักที่วะ เอาไม่ใช่ละ พี่ยืมอันนั้นเนี่ย พี่ยืมมัน มีดโกนเนี่ย มา
เห็นเราปะเนี่ย
อะไรนะ
เห็นเรานอนปะเนี่ย
มีมีดโกนไหม ของพี่หายอ่ะ ทำไงดี
นั่ง มีดกรรไกรตัดขึ้นให้แม่นี่
Happy Birthday พี่ฮอดดี้นะครับ
เดี๋ยวแกะแล้วก็แบ่งเพื่อนเป็นเบาหวานลูก อันนี้ก็ได้ไหมวะจ้ะ
โอ้ยอยากกินอันนี้เด้เฮ็ดจั่งใดสิได้กินน้อเนาะ
ให้ป้อนอยู่บ่
<laughs>
ให้ป้อนไหมครับ
มันกล้องลาย นี่นั่น
ไปแต่งหน้า
เออยังบ่ทันแต่งหน้าเขาเอิ้นเซตบีอยู่แหมก็เลยบ่ทันอยากแต่ง
โอ้ยโทษ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย
เอาใส่
ว่าเห็นครับ
เอาใส่ เอาใส่ปากแล้วก็ยังเฮียอยู่
โอ้
มันคือเป็นสันพี่วัด
ต้องเซต้องเอาปากป้อนแล้ว
ไปคือแสบครับ
มาหัวมาหัว ที่วางสันนาทีถออันเก่ายังโหลดยังบ่ทันได้อยู่
เอาเอ็มร้อยให้น้ำเนี่ย เอ็มร้อย ให้พี่ขวัญด้วยขวดหนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญวันเกิดจากพี่โอ้ ขอบคุณพี่ฮอดดี้นะครับที่เลี้ยงน้ำนะครับผม Happy Birthday พี่ฮอดดี้ด้วยนะครับ
นาคือบอกคือต้องรถนี่
<laughs>
นั่นเนี่ย เออ บางทีหลังยังบ่ทันได้
โอ้ยเราเพิ่งหนาจากของนะกลัวมันรถเหยียบฟ้าหมอ
เนาะ
เรามันบวมอยู่แต่มึงเป็นรถไหนง่วยเหยียบ
รถเหยียบบวง เดี๋ยว ไหนก็งอกมันไม่เลยเหยียบไปมึง
แม่มึงดีไหมเอาไปดู
ฟ้าหมอเขามาเปย์มาแห้งรถเหยียบว่าเปย์เติมติ
เปย์อะไรอ่ะ
แม่ลองนี่แม่จะได้เป็นรถแห่งยิ่งหัวเหยียบ
ป้าก็เก่งใจเงิน100,000ให้
ไม่หัวติ ห้อยหัวเหยียบติ
ป้าก็เก่งใจเงิน100,000
เขาล้างเวทียาวๆเว้นไปหายังไปหานอนเนาะ
มันเป็นห้อยบวกมัน
พยายามหลีกเลี่ยงเลย
เตียงกับไม่ถูก
บอย่างเอ็มร้อยกับสปอนเซอร์ครับ เอา ของ Happy Birthday พี่ฮอดดี้เอาบ่เอารับน้ำเนี่ย Happy Birthday ด้วยครับครับ
ไปเก็บของของมึงนะอุ้ย
<laughs> ครับไอ้
เต้นกูยืดใจจะได้ยัง
กินน้ำครับอาจารย์เต๋าโอ้โอ้โทษครับโทษครับนั่งแต่เอ็มร้อย
เต้นได้ใส่ละ
มันแหบตั้งนานแล้วค่ะ มาเมื่อเขาก็เปิดแล้ว มาดิโอ้
แม่พอมีเสียงไปตรงนี้เรื่องยุ่ง
เปิดมันพอน เอาเร็วๆหมดแล้วอยากมารับเสียงเก่า โย่ชีวิต ร่างบอกจะมาจะได้สมัครก็บอก
เสียงเป็น
วันนี้นะครับครูปอเรียกจัด blocking นิดนึง10 คนอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เปิดไว้รถ ก็ต้องเป็นรถไปอย่าง
ปายทำไมคิ้วไม่คมเลย
เหนื่อยมากเลย เกลียดแต่งหน้า
ไม่ได้ห้ามขี้เกียจ
เหนื่อย
เออลิปสีนี้โอเคกว่าสีชมพูนะ อันนี้สวยอยู่มันเป็นสีแดงมันสีแดงสด แต่สีชมพูไม่ได้ ชมพูไอ้นั่นน่ะชมพูอะไรอ่ะชมพูบานเย็นไม่ได้เออไม่ได้ <laughs> ถ้าเป็นชมพูก็ต้องเป็นชมพูใสๆชมพูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีเรื่อง
ชมพูนมอ่ะชมพูเนี่ยชมพูอย่างเงี้ย ชมพูใสๆอันนั้นของหนูมันเป็นชมพู นี่ชมพูนี้
ไม่ทำไม่คือ
<laughs> ไม่ได้ห้ามทาชมพูนี้ มันไม่สวยเออ มันดูเป็นหมอลำโบราณ
หมอลำโบราณ
อืม สีแบบถ้าแดงก็คือแบบแดงกำมะหยี่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแดงอย่างนี้ก็ได้สวยดี เพราะเราใส่ชุดสีแดงมันจะดูเซ็กซี่ไง
ทาอย่างนี้ได้ ทาอย่างนี้ได้ปะ
ทาเลยนะ
ทาแบบนี้ได้ไหม
ได้สีนี้โอ
ขึ้นเวทีแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ญี่ปุ่นเหรอ แต่งตัวเสร็จหรือยัง
ยังเลย
โอ้ยปวดเอว
เหนื่อยมากเลยวันเนี้ยขี้เกียจทำทุกอย่าง
เออวันนี้พี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
จำปานะจำปาใช่ไหมวันเนี้ย
ไม่วันนี้น่าจะเป็นสังทอง
ทำไมเห็นครูปอพูดว่าจำปา
เหรอ มันจำปาไปแล้วนะเมื่อคืนงานมันใกล้ๆกันเอง
นี่
อืม
อย่าเลยขอร้องโหได้นอนเถอะ
อ่า
จำปาขึ้นทั้งคืนเลยเมื่อวานไม่ได้นอนด้วยนะเมื่อวานอ่ะ
เออเมื่อวานพี่ก็ไม่ได้นอนเหมือนกันเป็นอะไรไม่รู้วุ่นวายทั้งคืนเลยเมื่อคืน
โอ้ อย่างอีกละ อ๋อตกใจหมดเลย
เขาเรียกเซตอะไรอยู่ตอนนี้
ชะนีกับอะไรไม่รู้
อ๋อ10 คนนั่นเหรอ
อืม